มันมีอันหนึ่งเว้ยที่กูไปเห็นไอ้เหี้ยแอดมินเพจกูโพสต์อะไรนะกายหงิดโดนจ้างด้วย
อ่า
100M ตั้มยังโดน
อ่า
iPhone จ้างด้วย M150
ติ๊ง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 
วันนี้ครับเรามาอยู่กับคอนเทนต์ C2C Mobile Legends ครับมา
สี่ โอ้ยไม่เกี่ยว
ผิด
โปรดจ้างฉันด้วยเนี่ย
แฮชแท็กโปรดจ้างฉันนะครับ
จริงๆคอนเทนต์นี้เราไม่ได้ถ่ายมานานแล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะถ่ายแค่เป็นแบบ
ครับ
C2C แล้วก็ที่สุดของมือถือรุ่นนั้นๆไป
เทค
ล่าสุดก็น่าจะเป็นตัว Samsung ปะ Samsung หรือว่า Xiaomi
จำไม่ได้แล้วโอ้โหนานจัด
เออนานจัด
ช่วงเนี้ยที่กำลังได้รับกระแสนิยมคือช่วงอะไรนะเกมจ๋าหามาเล่า
เกมจ๋ามาเล่า
<laughs> มันมีอยู่ช่วงนึงเว้ยที่แบบว่าเกมจ๋าหามาเล่าลงติดกัน2คลิปแล้วยอดวิวดีกว่ารีวิวทดสอบเกมที่ใช้เวลาเป็นวันๆเป็นอาทิตย์อาทิตย์
ของเกมนี่คือถ้าใช้เวลาตัดต่อสัก2วันรวมอัดนะได้ยอดวิวประมาณสัก 6,000 7,000 ผมลงคอนเทนต์แบบนั่งพูดคุยอย่างเงี้ยคนดูผมใช้เวลาตัดต่อเนี่ยแค่วันเดียวแล้วก็ยอดวิวก็คือแบบจะ
20,000
30,000 แล้ว
มีบางอันนะแสนกว่า <laughs> ลิงเรา
เออเหตุผลที่เลิกเล่น ROV เนาะ
ROV มาขุดกันดีกว่า
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะไม่มี test เกมแล้ว
ไม่มีแต่เกมจ๋าหามาเล่ากันไปนี่แหละโอเควันนี้ C2C มาจากคำถามของเพื่อนๆทางบ้านแล้วก็คำถามจากพวกเราในออฟฟิศกัน
ใช่ ใช่ใช่
นะครับช่วงนี้คนคอมเมนต์น้อยไม่รู้เป็นอะไรเขินหรือเปล่าเปิดประเด็นที่คำถามแรก
คำถามแรกนะครับทำไมมือถือปีนี้แพงขึ้น
โอ้โห
ขอแบบพอสังเขป
ปกติมือถือมันจะแพงขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ใช่
นำทีมโดย Apple
นำทีมโดยถูก
Apple <laughs> เนี่ยคือคนแรกที่เซตมาตรฐานว่าทุกปีมือถือต้องแพงขึ้นตามเงินเฟ้อ
ตอนที่ค่าเงินมันสูงสุดแล้วพอมันค้างราคาปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ตกลงมาอีกเลย
ไม่เลยมีไม่มี
แต่ว่ามาในปีนี้เนี่ยแพงขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไรพี่ตั้ม
หนึ่งคือแรมแพง
อ่ะ
อันนี้ชัดเจนเลยครับทุกคนที่ประกอบคอมโดนกันหมด
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มไล่มาถึงฝั่งมือถือแล้วคือคอมเนี่ยกว่าที่เขาจะประกอบหรืออะไรเนี่ยเขาจะเรียกว่าค่อนข้างที่จะสต็อกไม่ต้องเยอะเพราะว่าคอมเนี่ยมันจะมาเป็นล็อตๆอยู่แล้วแต่ฝั่งมือถือเนี่ยเวลาเขาสั่งสต็อกทีนึงเขาสั่งทั้งปี
ครับ อืม ใช่
สังเกตได้เลยว่าเราจะเจอสมาร์ทโฟนบางยี่ห้อแบบว่าหมื่นกว่าบาทเนี้ย
อืม
ยังใช้ UFS 3.1 กันอยู่เลย
ใช่
นึกออกปะ
ไปจนถึงสุดสิ้นปีอ่ะแล้วพอรีปีขึ้นมาก็จะกลายเป็นแบบ UFS 3.2 อะไรพวกนี้
หรือไม่ก็ 4.0 ขึ้นไปคือเวลาเขาสต็อกของเนี่ยฝั่งมือถือเขาจะสต็อกเยอะ
ใช่ใช่ ครับ
มันทำกันหลายรุ่นใช้คำนี้ได้ก็เลยสามารถที่จะเขาเรียกว่าตรึงราคาไว้ได้แต่แน่นอนครับเปิดปีใหม่มา
อืม อืม
สต็อกเก่ามึงคิดว่าเหลือไหม
ไม่เหลือ
สต็อกเก่าขูดแล้วขูดอีก <laughs> ไม่จนหมดแล้ว
ครับ เพราะว่าสต็อกเก่าอะราคามันยังถูกอยู่แต่ว่าปีนี้แพงขึ้นเพราะว่าการมาของ AI ด้วย
ถูกนะครับก็เลยเป็นที่มาแหละว่ามือถือมันแพงขึ้นเพราะแรมแพง
ใช่ครับ
storage แพง
ครับอืม
นะครับยังไม่รวมถึงว่าคนที่แบบว่าทำชิปให้อย่าง TSMC หรือว่าเจ้าของเครื่องผลิตชิปอย่าง ASML
พวก Qualcomm อะไรเนาะ
พวกนี้มันก็ขึ้นราคากันหมด
ใช่
นะครับแน่นอนครับพอต้นทางมันแพงเนาะปลายทางไม่เหลือโดนบวกกันยับยับนะครับก็เลยเป็นที่มาด้วยว่ามือถือแพงขึ้นทางออกสำหรับแบงค์ถ้าเกิดว่ามือถือรุ่นใหม่แพงทำไง
ครับ ถูกต้อง ซื้อรุ่นเก่า
ถูกเนี่ยอันไหนที่ยังอยู่ในสต็อกโอ้โหมึงไปกว้านซื้อกันเลยมันเลยมีที่มาว่าปีที่แล้วเราบอกว่าช่วงปลายปีอ่ะใครซื้อทันให้รีบซื้อนะเรือธงเพราะเดี๋ยวปีนี้เรือธงเพิ่มอีก
ใช่ ครับ
5,000 6,000 นี่ร้องไห้นะ
น่ากลัว เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย
ครับ
เลือกเบอร์ดีๆเลย
แต่ว่าคลิปนี้อาจจะลงหลังวันเลือกตั้งก่อนหรือลงก่อน
ลงก่อนลงก่อน
ลงก่อนโอเคก็เรื่องดีๆแล้วกัน
เออ
แหมเอ้ยหิวส้มเหรอเพื่อน <laughs> คำถามถัดไป
คำถามที่ 2ทำไม ROG Phone เลิกทำการตลาด
ไปดูคลิปที่แล้ว
ไม่อธิบายคร่าวๆพอสังเขป
ให้คุณแบงค์ให้คุณแบงค์
ก็โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
คือมึงเอารายการมึงเนี่ยคือเอากูมาพูดอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
สาเหตุที่ ROG Phone เลิกทำการตลาดแบบง่ายๆนะหนึ่งคือ
เขาขี้เกียจทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
คือด้วยความที่แบบมือถือ mid range ในปีที่แล้วเนี่ยมันทำหลายอย่างได้กับมือถือเล่นเกมแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเขาไป
ถูก
search ข้อมูลของเขาทำ research ตลอดทั้งปี ผลปรากฏว่าสิ่งที่ขาดทุนมากที่สุดคือมือถือเล่นเกม
อืม
แล้วก็สิ่งที่ทำกำไรให้กับบริษัทของ ASUS มากที่สุดคือ AI Server
อืม
เขาก็เลยตั้งใจว่าในปีนี้นะเขาจะเอางบทั้งหมดเนี่ยไปพัฒนา AI Server เพื่อที่จะให้มันทำกำไรแล้วก็พัฒนาต่อยอดออกมาได้ดีที่สุดก็เลยต้องตัดบางอย่างที่มันขาดทุนแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขาออก
อืม จริงเป็นเรื่องปกติของธุรกิจอยู่แล้วแหละนะครับอะไรที่มันไม่ได้กำไรก็อย่าไปฝืนทำต่อแม้ว่าจะเป็นเอกลักษณ์
ใช่ อันนี้ อันนี้คือง่ายๆ
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆแล้วหลาย ๆ แบรนด์ก็เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แบรนด์ที่คุณน่าจะคุ้นตาคุณก็ LG
อืม
LG ก็เลิกทำไป
HTC
HTC
BlackBerry อะไร
พวกนี้ก็เลิกทำไปหมดนะครับแต่ว่าบริษัทเขาไม่ได้หายไปไหนนะ
อืม
อย่างโนเกียอย่างเงี้ยโนเกียเนี่ยคุณรู้ไหมว่ารวยมากเลยนะเว้ยโนเกียนี่คือรวยระดับแบบโหไม่ต่างกันเลยกับผู้ผลิตมือถือปัจจุบันเนี้ยแต่โนเกียปัจจุบันเนี้ยครับเขาไปอยู่เบื้องหลังแทน
อืม
ทำสิทธิบัตรพวกการรับสัญญาณ 5G อะไรเงี้ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยโนเกียทั้งนั้นนะ
อืม
เบื้องหลังนะก็เลยรู้สึกว่าก็มี way ของเขา ASUS ก็เหมือนกัน ASUS ก็ยังมี part ของคอมพิวเตอร์อยู่ part ของพวก
คอมพิวเตอร์
gaming gear
Gaming gear ครับผม
นะผมว่าอะไรที่มันยังพอทำกำไรแล้วยังแบบว่าเออเขายังสนุกอยู่เขาคงทำแหละแค่ว่า
อืม
part ของฝั่งมือถือก็เหมือนที่แบงค์บอกแหละหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวนี้แม่ง Genshin ลื่นปื้อ <laughs> กูเหลือจะเชื่อจริงๆอย่างตัวล่าสุดที่เราซื้อมาเล่นกับแบงค์เกมจ๋าครับ
จริง Honor Win เหรอ
โอ้
Honor Win ลื่นเกิน
โอ้โหไอ้เหี้ยมือถือเล่นเกมตัวจริงจะอยู่ยังไง
จริง
คือตอนเนี้ยมันมีมึงที่แบบว่าโนเบียเขาโพสต์ลงไอ้ X ของเขาอะ
อ่า
ที่เพื่อนๆเขาตายกันหมดแล้วอะ
อ่า
จำได้ปะ
มีเห็นอยู่ Red Magic Red Magic เลย
เออ เออพูดแบบโหแม่งเศร้าจัดเลยอะนึกถึงวันๆนะแล้วแบงค์เสียใจไหมที่เขาเลิกขาย
เสียใจมาก เพราะว่าถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงนะ ROG คือแบรนด์แรกที่ผมเล่นที่เป็น gaming phone ก็คือช่วง ROG Phone 2 แล้วตอนนั้นจอมันลื่น
อืม
แล้วก็เป็นเกม PUBG แบบแรก ๆ เหมือนกันที่ได้ 90 เหมือนกับตัว OnePlus 7T แล้ว
ใช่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 
แล้วมันมีตัว Air Trigger มีโหมดเกม มีสายชาร์จแบบ
ข้างๆ
ข้างๆ อะไรอย่างเงี้ย
คุณนายหรือว่า docking station อะไรของมันอะโอ้เยอะเยอะกระเป๋านั้นกูกลับไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะ กูเดฟมากเลย <laughs> แต่ว่าก็น่าเสียดายนะ น่าเสียดายที่แบบแบรนด์ดีๆ มันก็หายไปนะครับเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ ASUS แล้วกันนะ เผื่อว่าวันหนึ่ง ASUS โอเคละทำ Data Center ของ AI จนมันแน่นละ ไม่มีช่องว่างให้มันไปละกลับมาทำมือถือก็ได้
อืม กลับมาทำ ROG Phone ที่เป็นแบบฉบับย่อมเยา
เออ
เหมือน
15,000
เหมือนซีรีส์ FE อะที่เขาทำ
เออ เออเออเออ
อันนั้นอ่ะโอเคเลยเพราะว่าโหมดเกมยังคงได้ทุกอย่างยังคงได้สเปคต่างๆได้
ใช่ ต้องรอต้องรอ
ลดราคาลงมาสู้กับ mid-range
ใช่ใช่ด้วยความที่เป็นคำว่า ASUS ROG ด้วยแหละ
ผมว่าขายได้
อืมอืมโอเคครับอ่ะคำถามที่2ผ่านไป
คำถามที่ 3 ครับทำไมมือถือสเปคแรงไม่เข้าไทย
โห อันนี้จากผู้ผลิตเลยนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยสเปคแรงก็จริงเว้ยแต่ว่าเอาเข้ามาแล้วเนี่ยคนไม่ค่อยซื้อคนก็ไปซื้อ
ครับ
Samsung iPhone Vivo Oppo เหมือนเดิมเขาบอกเอ้ยที่มันเหนื่อย
อืม เออแต่ก็จริง เพราะว่าถ้าดูจากผลประกอบการหรือว่าไตรมาสต่างๆ
ใช่
ยอดขายของแบรนด์ที่เป็น
อืม
inter brand เนี่ยมันเยอะกว่าพวกที่เรานำเข้ามา
อืม
คือยกตัวอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยที่เขาชอบถามว่าทำไมเราไม่ test พวกมือถือที่แบบเป็น ROM นอก ROM อะไรอย่างเช่น
อืมอืมอืม
X 200 Ultra อะไรพวกนี้หรือว่าพวก iQOO C10 Turbo Plus อะไรพวกนี้ทำไมพวกเราไม่ test อันนี้ต้องบอกไว้ตามตรงว่าแบบบางทีเนี่ยมันไม่ได้นำเข้ามาในประเทศไทยแบบถูกกฎหมาย แล้วก็มันไม่ได้มี Play Store ที่แบบรองรับการเล่นเกมจริงๆ ก็เลยแบบไม่สามารถที่จะนำให้กับคุณผู้ชมได้ดูได้
อืม จริงๆมันเหมือนที่แบงค์บอกด้วยนะว่าเอ้ยพอบางอย่างอ่ะมันไม่ได้นำเข้ามาถูกกฎหมายพอเรามา test ปุ๊บเนี่ยมันหมายว่าเรากำลังชี้นำให้คุณไปทำผิดกฎหมายทางอ้อมหรือจะทางตรงเลยด้วยซ้ำ
<chuckles> ครับ
นะครับแล้วก็มีร้านค้าบางร้านเอาคลิปพวกเราไปใช้ในการหาประโยชน์อันนี้พูดตรงนะผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยแต่ว่าผมรู้สึกมันไม่แฟร์กับเราคือเราซื้อมาเล่นเพราะเราสนุกแต่คุณเอาคลิปพวกเราไปใช้ในการหาเงิน
อืม ครับ อืม อืม
แล้วปัดความรับผิดชอบเวลาเครื่องมีปัญหา
แล้วคนก็จะชอบทักมาในเพจพวกเรา
ใช่แล้วแบบกูไม่รู้เรื่องเขาไปขายกันด้วยเหรอ
ว่าแบบ เออใช่ พี่รีวิวรุ่นนี้แล้วทำไมผมซื้อตามแล้วไม่เห็นเป็นอย่างของพี่
หรือว่าแบบเฮ้ยเนี่ยจอผมแตกผมเคลมไม่ได้กูฮะกูบอกอยู่ว่าเครื่องนอกแล้วแบบร้านเขาขายร้านไหนครับพี่ร้านนี้นี่เอาพวกเราไปโฆษณากันซะงั้นนะครับนึกออกไหมมันกลายเป็นว่าเอ้ยหลังๆมาเราเองก็ต้องระวังตัวมากขึ้น
อันนี้ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่ารอเครื่องศูนย์ไทยได้มันดีคุณได้เสียภาษีถูกต้องคุณมี Play Store คุณไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยคุณลง Store นอกแล้วจะโดนดูดข้อมูลหรือเปล่า
ระวังด้วย
ก็เลยบอกเลยว่าโอเคถ้าเล่นขำๆสนุกๆได้อย่างแบงก์ก็ทำ Honor Win ไปใช่
Honor Win ครับ
อย่างผมก็ทำ Honor Win ทำ Honor Power 2 ซึ่งไม่ได้เข้าไทย
อืม
หรือแบบพวกตัว RSR อย่างเงี้ยง่ายๆเลยก็ซื้อมาเล่นกันหรืออะตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาเล่นด้วยความภูมิใจ
ใช่อืม Magic OnePlus แน่นอน
นึกออกไหมอันนั้นคือเล่นแล้วก็บอกย้ำเลยว่าเฮ้ยเชี่ยถ้าเกิดจะซื้อก็รับความเสี่ยงกันเองนะเว้ย
อืม
มันไม่สนุกนะถามว่าเราเองอยากให้เขาเข้ามาขายไหมเราก็อยากให้เขามาขายมึงคิดว่าเจ้าของแบรนด์เขาอยากเข้ามาขายปะ
ใช่ คิดว่าอยาก แต่ว่าพอเข้ามาผ่านกสทชนู่นนี่นั่น บวก VAT บวกภาษี บวกอะไรเข้าไปอีกใช่ไหม
ไปกันใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นโรงงานบางโรงงานอย่างเช่นบางแบรนด์แล้วกันอะไม่ระบุชื่อแล้วกันนะครับคุณจะต้องมี volume ให้เขาประมาณหนึ่งยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะสั่งรุ่นนี้มาขายในไทยคุณต้องสั่งอย่างน้อย 1,000 เครื่อง
แล้วก็ต้องการันตีด้วยว่าขายหมด
หมดไม่หมดไม่รู้แต่คุณต้องสั่งจากโรงงานก่อน1,000 เครื่องถึงจะส่งให้และคุณต้องไปเอาผ่านกสทช.อะไรเองนะทำการตลาดเองนะผมมีหน้าที่แค่เบิกของให้แต่1,000 เครื่องขึ้นไปผมถึงจะทำให้ซึ่งในความเป็นจริงครับไม่ใช่เลข 1,000 เลขหมื่น
เลขหมื่นใช่
หมื่นเครื่องสมมติมึงเอา 10,000 คูณเครื่องละหมื่นก็พอ 10,000 คูณ 10,000 ก็ประมาณ10 ล้านแต่ก็คำนวณกันเองใครจะรับผิดชอบว่าเงิน10 ล้านนึกออกไหมแล้วรุ่นหนึ่งแม่งมี2ความจุรุ่นหนึ่งแม่งมี3สี 7K คูณ6เข้าไป
จริง
60 ล้าน
ความจุอีก
นี่รุ่นเดียวเองนะครับดังนั้นมันมีความเสี่ยงพอสมควรนะการที่แบบว่าอ่ะเบิกเครื่องหรือว่าสั่งซื้อเครื่องสักแบรนด์หนึ่งมาไม่ง่ายเขาต้องคิดเยอะๆเหมือนกันนะครับ
ครับ คำถามต่อไปเลยแล้วกัน ทำไมเดี๋ยวนี้คนซื้อมือถือยากขึ้น อ้างอิงจาก average หลังบ้าน ถ้าสำหรับผมเหรอ ผมว่า ผมว่าปีที่แล้วตัวเลือกมันเยอะ แล้วมันเป็นตัวเลือกที่ดีค่อนข้างเยอะ
อืม
ตอนที่เปิดมาก็เป็นพวก Poco iQOO Neo หรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ใน mid range ที่แบบคนจับต้องได้
ตึง
แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัวท็อปอะถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
อืมอืม
เอาแค่มาใช้ในชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้นะมันก็เป็นเงินที่แบบค่า mid range อะมันยังไงมันก็ถูกกว่าอยู่แล้วแล้วอีกอย่างคือเดี๋ยวนี้มือถือ
อืม
mid range มันประกันอะไรมันเถื่อนอยู่แล้ว
อืม
แล้วทีนี้ผมว่าด้วยความที่มือถือมันปีที่แล้วราคามันก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่สเปคมันแรงอ่ะมันอยู่ได้หลายปีคนเขาก็เลยแบบไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องใหม่หรือว่าไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องรองละ
อืมอืมอืม แต่ผมมีอีกหนึ่งอันนะ
อืม
อันนี้คือ insight เลยจากผู้ผลิตผมถามก็เหมือนกันว่าเฮ้ยช่วงนี้ยอดขายเป็นเขาบอกอ๋อช่วงปลายปีกับต้นปีเนี่ยยอดขายจะไม่ได้เยอะคนรอรุ่นใหม่เปิดตัวช่วงประมาณเดือน2เดือน3หรือว่าปลาย quarter 1
ปลาย quarter หนึ่งคือมีนา
ประมาณนั้นอ่ะมันจะโถมกันมาเป็นพายุ
อืม
แล้วมีผู้ใช้หลายๆคนที่เขาสังเกตอาการได้เอ้ยโอเคเดี๋ยวรุ่นใหม่กำลังจะมาเดี๋ยวเขาจะโถมละ
อืม
เขาจะเก็บเงินรอไว้ก่อนกับอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มคนที่เพิ่งไปเที่ยวปีใหม่มามันจะมี2อันครับมันจะมีคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็ตรุษจีน 3ช่วงนี้ครับมันอยู่ในช่วงปลายปีกับต้นปีพอดีซึ่งมันจะทำให้เขาหมดตังค์แล้วเขาจะไปกลับไปเก็บตังค์ได้อีกทีหนึ่งคือช่วงมีนาเมษา
ปีใหม่ อืม มีนาเมษา
แล้วเขาจะไป spend เยอะคือช่วงเมษา
กลางปีละ
เพราะว่าจะเป็นช่วงไอ้นี่เมษาจะเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็เป็นไอ้เทศกาลกลับบ้าน
หน้าร้อน ใช่
ปีใหม่ไทย
ก็หมดตังค์อีกรอบหนึ่ง
ใช่นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยช่วงต้นปีเนี่ยจำนวนของยอดขายจะน้อยอันนี้ถามจากผู้ผลิตนะเพราะว่าผมก็เจออาการคล้ายๆแบงค์คือเฮ้ย
ใช่
ทำไมยอด affiliate กูน้อยจังวะเพราะไปถามเขาบอกอ๋อคนเขารอรุ่นใหม่กัน
ใช่ไหม ใช่ครับพี่
อย่างหลังจากนี้ก็จะมีแบรนด์ซัมซุงนะที่จะขนทัพใหญ่มาแต่ว่าราคาปีนี้ก็ดูเดือดไม่รู้นะสำหรับผมแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากเสี่ยงนะกูกลับไปเก็บตัวเก่าๆก่อน
อืม อืม
ซึ่งสามารถกดซื้อได้นะครับที่ตะกร้าของพวกเรา
ทุกอย่างอยู่ฝั่งนู้น
นะครับฝั่งนู้น
ใช่
กดเข้าไปซื้อได้นะครับ
ครับผม
ไม่งั้นคุณอาจจะเจอราคาใหม่อาจจะสะพรึงกว่าเดิมนะคำถามต่อไปครับแบงค์
คำถามที่5ครับเขาถามว่า AI ช่วยในการเล่นเกมจริงหรือแค่การตลาด
ของมึงแล้วนะ
ถ้าเป็นสำหรับผม AI ช่วยในการเล่นเกมมากน้อยเพียงใดผมว่ายังไม่เห็นภาพเป็นวงกว้างขนาดนั้นคือมันไม่ได้มี
อืม
AI ที่แบบช่วยให้เราสะดวกสบายหรือว่าไม่ได้มี AI ที่แบบทำให้มันเกมมันลื่นขึ้นอ่ะ
อืม
โดยปกติแล้วชิปบางตัวเนี่ยเขาโดนจำกัดด้วยความแรงแล้วก็พวก CPU GPU ไว้อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ AI ช่วยอะไรขนาดนั้น
เช่น
อย่างเช่นพวกปีก่อนๆก็อย่างพวก Dimensity 6300 ปีนี้ก็อย่าง
เออ
Dimensity 73 หรือว่า Dimensity 8 Series บางตัวที่แบบ
อืมอืม
ถ้าเราไปดูเวลาที่เราเข้าโหมดเกมหรือไม่เข้าโหมดเกมเวลาเล่นมันจะมีความต่างกัน
อืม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 
ใช่ ก็เลยคิดว่า AI เนี่ยถ้าจะมาช่วยเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ช่วยในเรื่องของความลื่นแต่ว่าช่วยในความสะดวกสบายมากขึ้น
อีกอันหนึ่งนะก็คือพวก AI ที่มันอยู่แบบในมือถือเฉพาะรุ่นน่ะคนทั่วไปไม่ได้สัมผัสกัน
อืม ใช่
อย่างเช่นแบบตัว AI Upscale
อืม
AI แทรก frame rate มันไม่ใช่ว่าคุณกดดาวน์โหลดใน Play Store แล้วมันมาเลยเว้ยมันไม่เหมือน
ใช่
Gemini ที่แบบว่าใครก็ใช้ได้แต่กลับกันไอตัวแทรก frame rate หรือ Upscale อ่ะมันต้องอยู่ในเครื่องมึง
มันอยู่ในซอฟต์แวร์
มันอยู่ในเครื่องมึงมันต้องมี chipset ของมันต้องมีซอฟต์แวร์พิเศษมาเบิ้ลให้ซึ่งหลายๆคนไม่ได้สัมผัสกันก็เลยมองว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ใช้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอตัวที่มันดีๆอ่ะอย่างเช่น
ครับ
iQOO
Neo 10เนาะ
พวกเนี้ยเฮ้ย10,000 กว่าบาทเฮ้ยมึงได้แทรกเฟรมมึงได้ upscale มึงได้จอ144มึงก็โอเคนะอย่างนั้น
ใช่ โอเคดิ
หรือ AI ช่วยเล่นของแก๊งนูเบีย
ดูเบียร์แล้วก็ Realme
เออพวกนี้มี AI ช่วยเล่น AI แปลภาษาให้ AI นับเวลาให้
ครับ
มันก็จะช่วยให้เราแบบว่าเล่นเกมได้สนุกขึ้น ดังนั้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเออคุณไปจับตัวไหนด้วย
คำถามที่ 6ไหม
ครับ
มีคนถามว่า Ray Tracing ภาพสวยขึ้นจริงไหม
ถามแบงค์ดิแบงค์เล่นแล้วแบงค์รู้สึกปะ
จากที่ผมลองใน iQOO นะ เหมือนจะเป็นตัวเดียวที่รองรับตอนนี้
อืม
ผมว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปัจจุบันทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากแต่ว่าถ้าตรงไหนที่มันมีเงาพวกน้ำพวกเงาในน้ำหรือว่าเงาสะท้อนในพวกเนี้ยพวกที่มันเป็นแบบพวก
อืม
reflection อ่ะมันพอจะมองออกอยู่ แต่ถ้าถามว่า
คุ้มค่าที่จะเปิดไหม
<laughs> ก็อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆในการเปิด
อืม
Ray Tracing เนี่ยมันทำให้แบบทรัพยากรภายในเกมเนี่ยมันหนักขึ้น มันทำให้แบบ GPU มันรันแบบเต็ม 100%
คือ Ray Tracing มันใช้พลังงานเยอะจริงครับ แล้วก็ไม่มีทางอื่นเลยที่เราจะต้องแบบเขาเรียกว่ามันไม่มีทางออกของตอนนี้ยกเว้นว่ามึงจะ
ครับ
upscale หรือว่าแทรก frame rate เอา Ray Tracing เป็นอะไรที่กินพลังเยอะจริงๆตอนนี้ ดังนั้นถ้าคุณอยากเสพภาพสวยๆ เกมที่จะเล่นก็หายาก frame rate ก็ลดลงไปเยอะเกิน
แล้วเกมที่รองรับในตอนนี้ก็ยากอยู่
เออ
ใช่
คำถามต่อไป
คำถามถัดไปนะครับผมก็ถามว่ามาตรฐานของ ROM ในปี 2026 ควรเริ่มเท่าไหร่ดีครับ เอาจริงตอนนี้ 256 เริ่มอึดอัดแล้ว อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมใหม่ที่มาในปีนี้นะ
อืม
มี Open World ไปแล้วเกือบ 10 เกม
อืม
ก็คือถ้านับ Genshin ด้วยใช่ปะมี Genshin Wuthering Waves แล้วตอนนี้เกมที่เพิ่งเปิดใหม่อย่าง Arknights Endfield แล้วเดี๋ยวเกมเขาเรียกอัศวินศักดิ์สิทธิ์7บาปจะมาอีกเปิดตัวช่วงมีนา
อืม อืม
ก็คือแนว Open World หมดเลย
แล้วพวกนี้คือ40 กิก up
ตอนนี้ใช่
up เลยนะครับ ใครที่บอกว่าเคยเห็นพวกเราทำคลิปรีวิวอะไรนะ Genshin 10 กิกเมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะ
เออ
โอ้ยเฮียเราฮือฮากันมึงจำได้ป่ะตอนนั้น
จำได้
Genshin 20 หรือ 10 กิกนี่แหละเฮียแม่งตามกันมาทางออฟฟิศอะเฮ้ยมึงมาดูเฮียเกมเฮียอะไรวะแดกพื้นที่ไป 10 กิก
10 กิก
20 กิก
เดี๋ยวนี้นะ ถ้าคุณอยากเล่นเกมแนวนั้นนะ หรือว่าคุณเป็นคนที่แบบรับเล่นเกมเหล่านั้นอ่ะถ้าให้ลองเล่นนะ
อืม
มี Genshin Honkai Zenless Zone Wuthering Where Winds Meet Endfield Arknights แค่นี้ก็เต็มแล้ว
มันมีเกมมาใหม่เว้ยที่มันขึ้น
จริง
top trend อยู่ในช่วงนี้แล้วเห็นคนเล่นเยอะมากเออ
Heartopia
Heartopia
อืม
คุณสมัครหรือยัง
เล่นแล้ว เกมน่ารักมากเลย
เออ ใช่ใช่ใช่
มันคือเกมแนว Harvest Moon
คุณจะบอกปลูกผักเออเกมปลูกผักแบบ3มิติ
ใช่ แล้วก็ feel แบบ Harvest Moon บวกกับ The Sims
เกมนี้ผมว่าควรค่าแก่การเติม
โปรดจ้างฉัน
<laughs> แฮชแท็กโปรดจ้างฉัน
ต่อไป
ครับผม
คำถามที่
<laughs> มันมีอันหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไป
เอามา
<laughs> มันมีอันหนึ่งเว้ยที่กูไปเห็นไอ้เหี้ยแอดมินเพจกูโพสอะไรนะกายหงิดโดนจ้างด้วย
อ่า
100M ตั้มยังโดน
อ่า
iPhone จ้างด้วย M150 <laughs> เย่เย่เย่
แย่ว่ะ ไปคำถามที่ 8
ครับผม
ค่อนข้างซีเรียสเลยคำถามนี้รายการพาน้องขึ้นคอมยังมีอยู่ไหม
โอ้ย ยังมีคือ
แต่ช่วงนี้มันแพงอะเนาะ
ช่วงนี้คืออย่าว่างั้นงี้เลยนะครับประกอบคอมเนี่ยเจ็บปวดเหลือเกิน
อืม
ทุกอย่างมันแพงไปหมด
ผมเห็นเขาปล่อยแรม64กิกอะ20,000
20,000 ออฟฟิศเรามีแรม96 กิก
ตอนนั้นได้มันเท่าไหร่
ตอนนั้นได้มา10,000 กว่าบาท
ใช่ ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้กูว่าเป็นแสนแล้วมั้ง
ขายปะ
ไม่ขาย <laughs> ขายคอมกูเปิดกับอะไรอะคือตอนนี้เวลาเจอคนมาหาโต๊ะคอมครับ
อืม
ต่อยก่อนถาม
อืม
ยิ่งโค้งไปข้างล่างที่ต่อยเลยบางทีแบบทำปากกาหล่นอะไรเงี้ย
แทงเข่าเลย
แทงเข่าเลยแต่ว่าดีแต่ว่าตัดต่อเราดีอย่างหนึ่งตัดต่อเราบอกว่าเออพี่ผมตัดงานไม่ค่อยลื่นขอการ์ดจอใหม่
ผมพูด อืม
5070 Ti โอ้โหตัดต่อลื่นเลย
อืม ครับผม
120 เกาะ
<laughs> เมาส์อย่างหนึบ DPI อย่างน้อย
เมาส์อย่างหนึบดีครับดีบวกบวกทั้งวันน่ะก็พาน้องขึ้นคอมเดี๋ยวจะพยายามทำเรื่อยๆแล้วกัน แล้วเจ้าของรายการอย่างมึงไม่คิดจะสรรหาบ้างเลยเหรอ
อ๋อไม่ผมรอพี่ตั้มอย่างเดียว พึ่งบารมี
เพิ่งเรามีด้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากดูอ่ะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาอยากดู
ครับ ครับผม
EP ไหนต่อจริงพาน้องขึ้นคอมสนุกนะ
สนุกสนุก
อีกอย่างหนึ่งผมไปดีลไว้กับคนคนหนึ่งที่คุณน่าจะรู้จัก
อ่า
คุณนบ
<laughs>
ผมไปดีลกับเขาไว้แล้วซึ่งตอนนี้ยังไม่ตอบแชทกูเลย <laughs> หยอกหยอกคำถามถัดไปคำถามถัดไป
คำถามที่9ครับผมให้เลือกระหว่างมือถือจอโค้งกับมือถือจอแบนเลือกแบบไหนดีทั้งเล่นเกมใช้งานทั่วไปหรือว่าแบบแล้วแต่เลย
ครับ ยังไงก็ต้องจอแบนอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
หาฟิล์มง่ายใช้งานโอเค ผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้พวก Galaxy Note กับพวก
อืม
Galaxy S ดังนั้นผมต้องจดก็เลยแบบว่าถ้าเป็นจอโค้งอะจดลำบากนะแค่นั้นเองของผมคือทำงานลำบาก
ครับ แต่ถ้าเป็นอย่างของผมผมก็น่าจะชอบจอแบนมากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับทุกสรีระในกระเป๋าคุณอย่าถือเล่นนะลูกค้ายังไม่เปิดตัว
อืม เอารอเฮียเอ้ยเห็นวางอยู่บนโต๊ะ <laughs> โทษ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 
อย่างผมใช้ Poco F8 Ultra ก็เป็นจอแฟลตเหมือนกันก็คือใช้งานง่ายแล้วไม่ลั่นด้วยแล้วก็ไม่เสี่ยงอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืมอืมเวลาหล่นเวลาอะไรมันก็ไม่ต้องเสี่ยงนะ
เวลาเราใส่กระเป๋าเวลาที่มันมีกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรเงี้ยมันจะไม่ขูดกันไง
อืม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 จริงแล้วผมว่าเทรนด์ตอนนี้ก็เป็นจอแบนแล้วแหละแต่ว่าจอโค้งแย่ไหมไม่แย่นะ คือจอโค้งบางตัวเนี่ย เช่นพวก V60 V50 อย่างเงี้ยเอ้ยจอโค้งแบบแข็งแรงอันนั้นกูก็เอานะ จอโค้งแบบจอสวยๆ 1.5K ดีๆอะกูก็เอา เทียบกับจอแบนกากๆเนี่ยผมว่าบางทีจอโค้งที่แบบว่าตัวเทพๆแบบดีกว่าเยอะ หรืออ่ะจอโค้งอีกอันนึงจอโค้งของ Honor กับ Huawei
ครับ
เงาปะจอโค้งที่มันแบบ refresh rate ดีๆ touch ดีๆถนอมสายตาดีๆใช่ไม่
ถ้าเป็นของ Honor อะน่าสนใจ
touch ติดนิ้วเลยนะเว้ย
จอโค้งดีมากสวยมาก
ดังนั้นผมว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเจอตัวไหนด้วย
เออ
มันมีหลายเกรด
ถ้าอย่างโค้งที่ผมอยากได้ที่สุดคือ vivo Nex 3
โอ้โห ตอนนั้นมึงกับกูยัง dev อยู่เลยนะ
Waterfall
Waterfall Display
อืมชอบสุดแล้วนั้นนะ
เออเออเออเอาผมถ้าโค้งแล้วชอบเหรอ แก่กว่าของมึงอีก
จริงเหรอ Nex 1
Galaxy Note Edge
โอ้
Samsung Galaxy Note Edge
อ๋อ Edge ทำออกมาสวยนะ
สีขาวตัดขอบข้างเดียวเพราะมันตัดขอบข้างแบบมือกูถนัดพอดี
ใช่
กูรู้สึกกูชอบมาก แค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละไปคำถามสุดท้าย
ครับ ครับผม
กับพี่ตั้มนะก็คือมือถือพัดลมกับมือถือชุดน้ำต่างกันยังไง
อาถามแบงค์เลย แบงค์เล่นมาแล้วทั้งคู่ความรู้สึกตอนเล่นเป็นยังไงบ้าง
อืม อาจจะชอบแบบชุดน้ำมากกว่าเพราะว่าจากตอนที่ลองเล่นอ่ะคือไอการระบายความร้อนอะไรต่างๆมันทำได้ดีกว่าคือการระบายความร้อนเนี่ยเราต้องแยกให้ออกด้วยว่ามือถือร้อนกับคนร้อนเป็นยังไง
อืมเพราะ อืม
คือถ้ามือถือร้อนแต่คนไม่ร้อนเนี่ยอันนี้รับได้แต่ว่าถ้าเล่นแล้วมือถือร้อนแล้วคนร้อนด้วยเนี่ยอันนี้เริ่มแปลกๆแล้ว
อืม ในความหมายของแบงค์คือเฟรมที่เราจับอะมันร้อน
ใช่เฟรมเครื่อง body เครื่องอะไรเงี้ยมันส่งความร้อนมาถึงมือเราไหมแต่ถ้าเป็นพัดลมอ่ะผมว่าทิศทางการระบายความร้อนของเขามันชัดเจนอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
มันเพียงแค่ทำหน้าที่เป่า CPU ให้มันเย็นอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้
อืม
performance ของเกมอ่ะมันยังคงอยู่แล้วก็ไม่ได้
อืม
drop performance
ผมมามองอีกมุมหนึ่งนะพัดลมเนี่ยมันทำมาแล้วหลาย
อืม
gen
อืม
อย่างเช่นอ่ะสมมติไล่นูเบียไปแล้วกันนูเบียมีกี่ gen แล้วที่เป็นพัดลม
นูเบียตั้งแต่ผมเริ่มเล่นก็จะเป็นตัว Red Magic 6
อืม
7 8 9 10 11ก็ 7 gen
เออ อืม มีกี่ gen แล้วที่มันมีแบบพัดลมหลาย gen แล้ว
หลาย gen ก็ทุก gen อะ
เออ
ถ้าเอาแบบใช้งานได้จริงก็ชุดน้ำแต่ถ้าเอาแบบใช้งานแบบแพร่หลายก็พัดลม
อืม
มันมีผมว่ามันมีเหตุผลของตัวมันแล้วที่มันทำ
สำหรับผมผมว่าของน้ำผมชอบเสี่ยง คือมันเงียบอ่ะจริงๆกูขอแค่เงียบพอหมดยัง
หมดแล้ว10 ข้อแล้ว
แถมให้อีกอันหนึ่งแถมให้อีกอันหนึ่งข้อที่11 เพิ่งนึกออกตะกี้
อันไหนอีก ได้ มา ลองเลย
กูว่าคนดูน่าจะอยากรู้ทำไมพี่แบงค์ Game Jaa เลิกใช้ iPhone 12 จริงคือปกติเนี่ยแบงค์
<laughs>
Game Jaa เป็นคนเดียวเลยครับที่จะพกมือถือ2เครื่องเครื่องหนึ่งคือ Android เล่นเกมอีกเครื่องหนึ่งคือ iPhone เอาไว้เข้าประตูออฟฟิศทำไมตอนนี้ถึงเลือกที่จะแบบมาใช้มือถือ Android ตัวเดียวแล้ว iPhone 12 ไปไหนไปได้ยังไงใครทำร้ายมึง
ไม่คือถ้าเราให้ฟัง
ขอสั้นๆพอ
iPhone 12 ให้น้องแฟนไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่ตั้งไว้ก็ไม่ได้ใช้แต่ที่เอามาใช้ Android แบบ 100% เพราะว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่เราใช้เล่นเกมได้ทำงานได้จ่ายธนาคารได้มันก็ใช้งาน overall สำหรับผมได้แล้ว
อีกอย่างหนึ่งนะผมมี iPhone 12 อยู่เครื่องหนึ่งเพิ่งรีวิวไปเลย iPhone 12 ผมไปอัพไอไว้ที่6เพราะว่าอยากจะมาทำรีวิวสิ่งที่ตามมาคือแม่งกระตุกหนักจนแบบใช้ไม่ได้เลยอะของมึงเป็นไหม
เป็น
มันแบบหงุดหงิดมากนะเว้ย
ใช่
ก็เลย
ต่อให้เราอัพ iOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ตามแต่มันยัง
นั่นแหละเพราะกูอัพล่าสุดไง
มีปัญหา
ไม่ไหวครับไม่ไหวใครที่ใช้12อยู่ก็น่าจะเห็นใจพี่แบงค์ที่ได้เปลี่ยนมาใช้ Android สักที
ให้ผมเปลี่ยนเลยครับ
โอเคก็น่าจะตอบคำถามให้กับ 10+1
ถึงแล้ว
ครับผมกับ C2C
EP เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวใส่ให้
ไม่รู้ ก็คิดว่าน่าจะได้มากันบ่อยขึ้น
ครับ
C2C เนี่ยอาจจะมาบ่อยกว่าพาน้องขึ้นคอมเพราะว่าตอนนี้เขาไม่เล่นยศคอมกันแล้วยศอะไร Legend
เขาไป Epic กัน
<laughs> กูอย่างชอบเลยจ้างฉันได้นะครับจ้างฉันได้ขอบคุณครับขอบคุณครับอยากดูอะไรอีกในช่องเกมจ๋าก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
ครับผม
นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า Happy New Year ด้วยสวัสดีครับ
มันดูเยียมาสักพักแล้วไม่ใช่เหรอสวัสดีครับ
เฮ้ยมันวันนี้มันวันสุดท้ายของเดือน
ของเดือนมกรา
Happy New Year เขาด้วย
สวัสดีครับ Happy New Year ครับ
เฮ้ยวาเลนไทน์ใกล้ถึงแล้วด้วยเผื่อเขาดูวันวาเลนไทน์
ขอให้ได้ขอให้โดนครับ
<laughs>